สวัสดีครับตามสัญญานะครับวันนี้ เลิกดียามดีเราจะปราบหญ้ากันแล้วนะครับ ผักชีโลละหนึ่งร้อยบาทออกจากไร่ ก็เสียดายไหมก็เสียดายแต่ว่าตอนนี้ผักชีกลายเป็นวัชพืชไปแล้วนะเพราะว่า เราจะต้องบำรุงกระชายแล้วนะเราต้องให้พื้นที่กระชายแล้วนะ ก็ ผักชีก็สวยจริงๆแล้วต้องฉีดตั้งแต่สองสามวันที่แล้วนะแต่ว่าพอดีแม่ค้า คุกเข่าขอร้องไว้นะว่าขอผักชีก่อนเถอะผักชีไม่มี
เอาหน้าฝ้าแล้วได้ใส่ไปเลย
ครับนี่คือผสมยานะครับ
สี่ฝา
อ่าตัวนี้เป็น ฟูดีนะฮะ ฟูดีอันวันนี้ฉีดน้ำร้อยกว่าลิตรครับ ฟูดีใส่สี่ฝาครับ สี่ร้อยอ่ะ ครับตัวนี้ช่วยให้ดินฟูครับ แล้วก็มียาจับใบนะครับ
ไอ้นะ
อ่าครึ่งขวด
จับใบใส่หมดเลยอะ
ครึ่งขวดครึ่งขวดครับครึ่งขวดครับตัวนี้เข้มข้นครับของเรายาเข้มข้นทุกตัวนะฮะ แล้วก็มีตัว มีผักชีนะช่วยช่วยช่วยชีวิตไว้ได้แค่นี้ครับ ที่เหลือก็ตายในหน้าที่ไป นะฮะ ก็จะมีตัวนี่ครับ คือเราต้องดูหญ้าในในในแปลงปลูกเรานะว่ามีอะไรบ้างนะฮะตัวเป็ดน้ำนี่ก็จะเป็นตัว สอง สี่ ดี นะฮะ ที่ชาวบ้านเขาเรียกสองสี่ สองสี่ก็คือ ทู โฟร์ ดี ครับตัวนี้เก่งไม้เลื้อยไม้เถา
ห้าใส่อะไร
ตัวนี้ฮะ
ห้าร้อย
หมดเลย
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยต่อร้อยซีซี
หรอ
นะฮะ ฉีดได้สองถังอันนี้ ครับเดี๋ยวเอาไว้เก็บแปลงนู้น
ดีนะ
นะฮะก็ผสมยานะฮะแล้วเดี๋ยวฉีดแล้วมาดูกันต่อนะฮะ ครับเริ่มแล้วนะครับก็ นี่คือยาปราบศัตรูพืชนะครับยาฆ่าหญ้านั่นเองนะครับ ก็ผักชงผักชีก็ ตายหมดแล้วครับไม่เหลือกล้วยเกยตายหมดครับ อย่าหาว่าเราโหดร้ายนะครับเพราะว่าพืชประธานของเราคือ กระชายนะเราก็ต้องเอากระชายไว้นะ ก็ฉีดก็พยายามกดๆนะฮะอย่าให้ฟุ้งกระจายเพราะว่าสารเคมีตรงนี้ก็ อ่า เป็นอันตรายต่อสุขภาพเหมือนกันนะครับ สารที่ฉีดไปเนี่ยเจ็ดวันก็สลายตัวนะครับ คือบางทีโลกสวยมากก็ไม่ไหวนะฮะจะมานั่งถอนกันอยู่เนี่ยค่าจ้างถอนเนี่ยไร่ละพันเนี่ยถามว่าไหวไหมไม่ไหวนะการทำเกษตรผล ผลผลิต ต้องสูงต้นทุนต้องต่ำนะฮะคนที่ทำเกษตรแล้วผลผลิตสูงแต่ต้นทุนสูงตามไปด้วยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะ คนที่ ต้นทุนต่ำแต่ผลผลิตก็ต่ำก็ไม่เกิดประโยชน์นะฮะงั้นเราต้องต้นทุนต่ำแล้วผลผลิตสูงนะครับ ยาชุดหนึ่งเนี่ย ถังสองร้อยลิตรเนี่ย ก็ค่ายาก็ประมาณห้าร้อยบาทนะค่าฉีดอีกห้าร้อยก็พันเดียวนะฮะอันนี้ตายแน่นอนนะครับแต่ว่าแน่ไม่แน่เดี๋ยวอีกเจ็ดวันก็จะมาอ่าจำกอไผ่ก่อนนี้ไว้นะครับ นะเดี๋ยวก็จะมาดูว่าอ่า ในแปลงปลูกจะเหลืออะไรไว้บ้างนะจะเหลือกระชายสักต้นไหม <laughs> การเลือกยาใช้สำคัญนะครับกระชายเป็นพืชใบกว้างนะฮะงั้นยาที่ฉีดในกระชายจะต้องไม่ใช่ยาที่ฉีดใบกว้างนะครับ คือต้องเป็นยาที่ฉีดใบแคบนี่ครับนี่ครับใบแคบใบแคบก็คือตระกูลอ้อย ต้นหญ้าแบบนี้ครับต้นข้าวที่ฉีกไปแล้วใบมันเป็นเส้นนะครับอันนี้เรียกใบแคบนะฮะอย่างกล้วยเนี่ยก็เป็นใบกว้างกระชายใบกว้างไม้ดอกไม้ประดับหลายอย่างก็เป็นใบกว้างนะฮะตัวนี้ก็เราใช้ ทู โฟร์ ดี บวกกับคีโตดิมนะฮะ ทู โฟร์ ดี ก็เก่งเรื่องไม้เลื้อยไม้เถานะตระกูลเถาลูกกา อ่า จะเป็นตัวผักบุ้งนะครับ หรือว่าจะเป็น พวก ตำลึงอะไรพวกนี้ครับก็ถือว่าเป็นไม้เลื้อยนะฮะก็จะ ตายด้วยดูทูโฟดีแล้วก็ตัวใบแคบตัวนี้พวกแห้วหมูพวกหญ้าตีนติดอะไรพวกนี้ครับก็จะ ตายด้วยคีโตดินนะฮะส่วนกระชายเราสบายดี กระชายเราสบายดีแน่นอนนะฮะเพราะว่าไม่มีตัวไหนที่ไปทำร้ายน้อง นะฮะ ไปเจอชาวไร่บางไร่ไปฉีดไกลโฟเซตโอ้ผมงงเลยไม่รู้ว่าร้านปุ๋ยร้านยาร้านไหนแนะนำมานะเอาไกลโฟเซตไกลโฟเซตมาฉีดซึ่งไกลโฟเซตมันฉีดตายทุกหญ้าครับตายยักกระชายครับ แต่ถ้ากระชายใหญ่ก็จะยังไม่ตายก็จะงันไปเป็นเดือนนะฮะอ่ะโอเควันนี้รีวิวแค่นี้นะครับสวัสดีครับ